ค่ะมาในช่วงนี้เช่นเคยนะคะ ไปพูดคุยกับคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสนธิยานคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิตดีคุณยุคน
ครับ
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาติไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือวันฉัตรมงคล
ครับ
ค่ะ
นะครับ พี่น้องประชาชนหลายท่านเนี่ยก็ จะได้ยินนะครับคุ้นเคยว่าปีที่แล้วเป็นการครองราชย์ครบ หกสิบ ปีของในหลวงนะครับ
ใช่ครับ
ปีนี้ก็เป็น หกสิบเอ็ด ปีนะครับแต่ถ้าคุณจิตดีเวลาอาจจะเคยได้ยิน ผมไปบรรยาย
ค่ะ
หรือ <coughs> ขยับขยายเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้ฟังเนี่ยนะครับ เอ่อก็อาจจะงงๆนะครับว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ ทรงได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์เนี่ยนะครับ เมื่อ วันที่เก้ามิถุนายนสองสี่แปดเก้า
ค่ะ
ครับ
นะ สองสี่แปดเก้าใช่ไหม
ครับ
ที่เมื่อ วันที่ทรงขึ้นครองราชย์เนี่ยนะครับ
อืม
วันที่ทรงขึ้นครองราชย์เนี่ยวันที่เก้ามิถุนาปีสี่เก้าที่พี่น้องประชาชน มาถวายความจงรักภักดีกันเต็มลานพระบรม
อ่า
รูปหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมเนี่ยนะครับ
อืม
นั่นก็คือวันที่เก้ามิถุนายนวันทรงขึ้นครองราชย์ วันฉัตรมงคลเนี่ยนะครับเป็นวันที่ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับได้ เดินทางไปศึกษาต่อยังต่างประเทศนะครับ หลังจากที่ ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้เดินทางไป ศึกษาต่อแล้วก็กลับมาในปีสองสี่เก้าสามนะครับ
ครับ
เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยก็จึงได้มีการ ทรงทำ พระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกขึ้นนะครับ แล้วถือวันพระบรมราชาภิเษกคือวันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ เป็น อายุในการที่จะนับ ในการขึ้นครองราชย์เพราะฉะนั้นเวลาเรานับเนี่ยนะนับจากปีสองสี่เก้าสามปีนี้สองห้าห้าสี่นี่บอกไหมครับก็จึงเป็นหกสิบเอ็ดปี
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นนับสองสี่แปดเก้าเนี่ยนะครับ ถ้านับมาตั้งแต่สองสี่แปดเก้ามิถุนายนสองสี่แปดเก้าเนี่ย ก็จะเห็นว่าระยะเวลาของการเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ย มากกว่าหกสิบเอ็ดปีเลย
ครับ
เป็นหกสิบห้าปี
อือฮึครับ
นะครับ นี่ก็คือ เรื่องราวในประวัติศาสตร์นะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนที่ ได้ชม TnewsTV อยู่เนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยนะครับกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ร่วมกับ ชมรมประชาชนพิทักษ์ปกป้องสถาบันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้ จัดการประชุมแล้วก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับ ระหว่าง วิทยากรต่างๆนะครับกับ พี่น้องประชาชนที่รวมตัวกันมาชุมนุมประมาณห้าร้อยคนนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ผมคิดว่า อันนี้เป็นนิมิตหมาย ที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทย เพราะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสิ่งที่เราได้พบได้เห็นเนี่ยนะครับ คือฝ่ายที่ไม่จงรักภักดีและพยายามจะหาเรื่องหาราวผมใช้คำแบบนี้นะครับ
ครับ
ไปขุดเรื่องโน้นเรื่องนี้มาบิดเบือนพยายามเสนอความเห็นโน้นนี่ไปตามทิศทางตัวเองนะครับ
ค่ะ
ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งที่ผมเรียกว่าฝั่งที่ จงรักภักดีนะครับแล้วจงรักภักดีด้วยหัวใจไม่มีใครมาจ้างมา ทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับรับข่าวสารมา ดู ความรู้สึกของความ เอ่อเป็นแบบนี้ก็เป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับ ยืดยาวมาจนถึงปัจจุบันในความผูกพันความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ผมเชื่อว่ามีมากกว่า จำนวนผู้ที่ ออกมาแสดงความเห็นออกมาพูดมาเคลื่อนไหวกันในเว็บหรือมาทำอย่างโน้นอย่างนี้
อืม
คนคนนั้นมีไม่มากนะครับแต่ว่าสื่อสารติดต่อเชื่อมโยงกันแล้วเวลาอยู่ในหมู่ตัวเองนะไม่กี่ร้อยคนเนี่ย ดูแลมันเหมือนกับการเป็นวีรบุรุษการที่ได้พูดตำหนิจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันพูดแล้วหัวร้องกัน
อือฮึ
ทำ อากับกิริยาเหมือนว่าเนี่ยนะครับ ไอ้สิ่งข่าวสารสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นข่าวสารขยายออกไปเรื่อยขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อย มันก็ดูคล้ายๆเหมือนกับว่าเอ๊ะคนเหล่านี้มันมีมาก ผมคิดว่าคนหกสิบกว่าล้านคนเนี่ยนะครับ
ครับ
มาเปรียบเทียบคนเหล่านี้ไม่กี่พันคนหรือไม่กี่หมื่นคนเนี่ยนะครับ จำนวนมันแตกต่างกันเยอะ เพียงแต่เนี่ยนะครับ ฝ่ายที่จงรักภักดีเนี่ยก็เฉยๆนะครับ มีวิถีชีวิตไปตามปกตินะครับ บ้านทุกบ้านก็มีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับโอกาสพิธีต่างๆนะ วันเฉลิมพระชนมพรรษาก็ออกมาจุดเทียนชัยถวายพระพรตามบ้านตามช่องมีมากมายมหาศาลจำนวนมากกว่าผู้คนเห็นเหล่านั้น แต่สิ่งเหล่านี้เวลาการปฏิบัติด้านดีเนี่ยไม่ค่อยถูกแปรเปลี่ยนออกมาเป็นพลังไม่ได้แปรเปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกว่าโอ้นะครับมี
อืม
ผู้คนจำนวนมากที่เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นลักษณะของการออกมาร่วมกันเมื่อวานและมีการพูดการแสดงออกเนี่ยนะครับ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและก็ได้แสดงออกทั้งสองฝ่าย
อือฮึ
นะครับก็จะได้เห็นภาพกันการแสดงออกอย่างนี้เนี่ยนะครับแต่เวลาชาวบ้านชาวช่องมารวมตัวมาทำอย่างนี้ก็จะมีเสียงค่อนแคะมาจากอีกฝั่งหนึ่งว่าแหมจะปลุกระดมผู้คนให้ประชาชนมาปะทะกัน
อ่า ครับ
ก็ไม่พิจารณาในสิ่งที่ตัวเองพูดตัวเองทำว่าเป็นการปลุกระดมหรือไม่นะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมได้เรียนว่าผมยืนยันในการที่จะสนับสนุนนะครับ ทุกกลุ่มทุกองค์กรนะครับที่แสดงออกในลักษณะดังกล่าวนะครับในการแสดงออกนั้นจะต้องเป็นการแสดงออกทางปัญญาแสดงออกด้วยความสงบสันติเพื่อให้ คนที่ จงรักภักดีได้รับรู้ว่ามีกระแสเหล่านี้ผมเองไปพูดไปบรรยายเมื่อวานนะครับ ยอมรับว่ามีความดีใจแล้วก็ได้บอกพี่น้องประชาชนว่า เนี่ยครับที่ดีใจเนี่ยนะครับ ทั้งๆที่เรามีมาก แต่รู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวเพราะ
อืม
อืม
ไม่ได้ออกมาพูดเวลามาพูดแล้วจะดูเหมือนคนแปลกแต่นะคนที่ จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจำนวนน้อยแต่เราพูดแล้วก็ ไหนไปเวลาอยู่ในห้องประชุมนะครับร้อยสองร้อยคนเกลียวกราวมันรู้สึกคนที่นั่งอยู่บนเวทีก็ รู้สึกเป็น คล้ายๆจะใช้คำว่า อะไรนะเอ่อวีรบุรุษขึ้นมา
อือฮึ
ในเฟซบุ๊ก ในเว็บไซต์อะไรต่างๆเหมือนกันนะครับที่มาออกความเห็นที่มาทำโน่นทำนี่นะครับ แต่ละ ครั้งแต่ละกลุ่มเวลาทำเนี่ยนะครับ มี นับจำนวนได้เป็นพัน แต่มาดู เฟซบุ๊ก หรือเว็บไซต์อะไรที่เกี่ยวเนื่องกับการแสดงความจงรักภักดีนะครับ เราจะเห็นว่ามีผู้คนเป็นหมื่นๆแสน
อืม
ครับ
ๆไอ้ลักษณะอาการแบบนี้นะครับเห็นชัดนะครับเพียงแต่ว่า ยังไม่ได้ สื่อข่าวสารถึงกัน สื่อข่าวสารต่อกันนะครับ
อือฮึ
ก็ เรียนว่าเมื่อวานก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เกิดขึ้นและเราจะได้เห็นการตื่นตัวอย่างนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ
ครับ ครับ เอาละครับ ขอบพระคุณมากนะครับ เช้าวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณสนธิยานคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับก็